สวัสดีครับ วันนี้มี ได้เหรียญเจ้าคุณอินทรสมาจารย์ที่ ของวัดอินทรวิหารหรือวัดบางขุนพรหม ได้มาหนึ่งเหรียญนะ เราจะมาดู กันว่าเหรียญนี้ ถ้าไปเจอเนี่ยสามารถดูจุดไหนกันได้บ้างที่ พอจะเช่าหาแล้วเก็บสะสมกันไว้ เหรียญเจ้าคุณอินทรสมาจารย์เนี่ยหรือว่า พระครูสัง วัดอิน หรือวัดบางขุนพรหมเนี่ย สร้างเหรียญนี้สร้างในปี2518 นะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญที่สร้างพร้อม เหรียญของหลวงปู่ ในชุดที่สร้างเหรียญหลวงปู่คำมีเหรียญ นพเก้าของหลวงปู่คำมีที่ผมได้ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นนะ เหรียญรุ่นนี้สร้าง พร้อมกัน ดูลักษณะการแกะพิมพ์เหรียญแล้วก็ เนื้อโลหะ จะเหมือนกันเลยการปั๊มตัดต่างๆลักษณะของ ตัวตัด จะเป็น ลักษณะแบบเดียวกันเพราะว่า สร้างที่เดียวกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะ พิจารณาจุดไหนไหนบ้างที่ จะได้เช่าหา เผื่อไปเจอนะครับ ในเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ย มันมีจุดที่จะจำได้หลายจุดนะแล้วแต่ สมาชิก จะจำจุดไหน เป็นจุดที่ จำได้ เดี๋ยวผมจะไล่ดูไปเรื่อยๆ จุดที่ผมดูใช้ดูผมก็มีของผมอยู่ เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันเลย ทีนี้เหรียญนี้แกะบล็อกพิมพ์ได้คมชัดดูความคมชัดเป็นหลักเลยนะครับ ความคมชัดความตึงของพื้นผิว เนี่ย ซูมเข้ามาหน้าหลวงพ่อเนี่ยแบบนี้เลยนะ ดวงตา เม็ดคม นะ เม็ดคมชัด จมูก เป็นสันโด่ง ร่องหน้าผาก อย่างเงี้ยลึก แล้วก็ตรง ผมหลวงพ่อเนี่ย จะเป็นหยักๆนะครับคมชัดดี เนี่ย นี่นะ ดูไปด้วยกัน ใครจะเอาจุดไหนเป็นจุด จำเป็นจุด จ่ายได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมไล่ให้ดูไปเรื่อยๆเลย พื้นผิว ความตึงของพื้นผิวเนี่ยเราจะเห็นว่ามี เส้นรัศมี ศาสตร์กระจายออกไปเพราะว่า เกิดจากการปั๊มยังไงก็ต้องมีแรงตึงแรงเครียดของโลหะจะเป็นเส้นรัศมีอย่างนี้ มาชนกับขอบของเหรียญนะ มาชนกับขอบของเหรียญ แล้วก็จะมีพวกจะมีเนื้อที่มา รวมกันอยู่ตรงขอบของเหรียญเนี่ย จะเป็นลักษณะของ เนื้อที่มาชนอยู่ตรงเนี้ย ในเหรียญแท้ทุกเหรียญเนี่ยจะมีนะ เพราะว่ามันเกิดจากการสร้างเหรียญ ไม่ว่าเหรียญหลวงพ่อไหนเกจิไหนเนี่ย ตรงขอบนั่นเนี่ยมันจะมีเนื้อเข้ามาชนอาจจะเป็นผดหรือว่า อาจจะเป็นผดเรียงกัน ยังไงก็ต้องมี หน้าหลวงพ่อ แล้วตรง จะมีก้อนเนื้อเกินนะครับตรงใต้หูหลวงพ่อเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย ข้างแก้มจะเป็นขีดขีด คมชัดความคมชัดเป็นหลักเลยเหรียญรุ่นนี้ แล้วก็จะมีขีดที่มุมปาก ขีดคมๆที่มุมปากตรงนี้ ข้างหูหลวงพ่อ ข้างหูจะเป็นขีดเหมือนรอยตัดหยักๆๆข้างหูด้านซ้าย ไม่ว่าจะเป็นตรงหัวไหล่ลงมาถึงแขนเนี่ย จะเป็นรอย แกะบล็อกเป็นขีดขีดขีดคมๆริ้วจีวรคมชัด มี เส้นขีด ขีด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 ตรงนี้นะ เยอะ เนี่ยความตึงดูความตึงของพื้นผิวครับเนี่ย พื้นผิวพระแท้ตึงเรียบ มีเส้นเสี้ยน เส้นรัศมี เนี่ยเส้นรัศมีกระจายทั่วเหรียญ ขอบเหรียญ ดูขอบเหรียญรุ่นของบล็อกเนี้ย จะเป็น2ขอบเหรียญ2ชั้นนะ2ชั้นรอบเหรียญเลยครับ เนี่ย เป็นขอบเหรียญ2ชั้น รอบเหรียญลงมา ทั่วทั้งรอบเหรียญเลยเป็น2ชั้น แล้วก็ด้านล่างตรง ข้างล่างตัวหนังสือพ.ศ. 2518 หางเลข5เนี่ย เป็น2แฉก ฉีกแตกออก2แฉก ตัวหนังสือ เป็นสันตั้งคมชัด แล้วก็ใต้ ขอบโบเนี่ย เนี่ยนะครับจะมีเนื้อ เกินคมๆต้องคมชัด2จุดตรงนี้นะใช้ดูได้เลย แล้วก็พอ ดูด้านหลัง ด้านหลัง ปิ้นหู นี่ฮะ ปิ้นหู เหรียญเป็นธรรมชาติ แล้วก็จุดนี้ตรง เนื้อหูเหรียญเนี่ย จะมีทุกเหรียญนะครับตรง เนื้อเกินตรงเนี้ย เนื้อเหลือตรงเนี้ยมีทุกเหรียญ ตรงหูเหรียญ ตรงพื้นหูเหรียญจะเป็นขีด ร่อง ของตัวเหยียบตัวตัดนะเนี่ย เป็นขีดตรงเนี้ย แล้วก็ ตรงขอบ เหรียญด้านหลัง เนี่ยจะมีรวมมาถึงตรงขอบ เนี่ย ขอบเหรียญเนี่ยตัวเหยียบตัวตัดจะมี เป็นขีดรอบเหรียญเลยนะครับ ขีดรอบเหรียญเลย เนี่ย แล้วก็มาดูด้านในตรงตัวหนังสือด้านหลังเนี่ยที่ผมใช้ดูเนี่ยผมจะดูตรง เส้นขอบยันนะ เส้นขอบยันเนี่ย เส้นตรงเนี้ย ช่างเขาจะแกะไม่ใช่แกะเป็นเส้นตรงเส้นเดียวเลยนะเขาจะแกะเป็นสองเส้น ชนหากันเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นสองเส้น ซ้ายขวาแกะแล้วก็ชนหากันเป็นเส้นตรงเส้นเดียวเนี่ย ต้องคม ดูเป็นสองเส้นชัดเจนนะ เนี่ยข้างล่างแล้วก็ข้างบนตัวเนี้ยเห็นไหมครับ เนี่ย แกะจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาแกะมาชนกันเป็นเส้นตรงเส้นเดียว ตรงนี้ผมใช้ดู แล้วก็ ข้างในเส้นยันเนี่ย จะมีขีด เส้นรัศมีพื้นเหรียญเห็นไหมฮะ เส้นรัศมีพื้นเหรียญเยอะ เหรียญพื้นเหรียญเรียบตึง ปิ้น ขอบหลัง เป็นธรรมชาติเนี่ยฮะ ปิ้นขอบหลังเป็นธรรมชาติ นี่ครับ ทั่วเหรียญ ไอ้เส้นแตกจากหลังตัวอุเนี่ย ผ่านลงมาเนี่ย ชนขอบด้านล่างเลยนะครับคมๆ เหรียญเก๊จะติดไม่คมเหรียญเก๊จะ เบลอไม่คมนะอันนี้เหรียญแท้คม โค้ด ตอกมะโค้ดมะเป็นโค้ดตอกตัวเนี้ย จำโค้ดเดี๋ยวส่องโค้ดชัดๆให้ดู โค้ดนี้เลยนะครับ แล้วก็ สระอิ จะแตกขึ้นไปชนขอบเหรียญแล้วก็ ด้านข้างจะเป็นขีด2ขีดคมๆเห็นไหมครับเนี่ย ขีดคมๆอย่างเงี้ย แท้เลย จุดนี้ผมใช้ดูเลย แล้วก็ มาดูขอบตัดเหรียญ ขอบตัดรุ่นนี้ก็จะเหมือน เหรียญนพเก้าของหลวงปู่คำมี เนี่ยครับเป็นขอบตัดฟันค่อนข้างหยาบนะ เนี่ย ฟันตัดค่อนข้างหยาบ นี่ครับ เนี่ยนะ ตัดที่ผมใช้ดูผมก็จะดูแบบนี้นะเนี่ย ตัด ห่างแล้วก็ชิด ขอบเหรียญ ตัวนี้ตัดห่าง แล้วก็ชิดขอบเหรียญ มันจะไม่กลมอ่ะ เหรียญ เหมือนตัดของหลวงปู่คำมีเพราะว่าสร้างที่เดียวกันอันนี้ ตัดห่างจากขอบเหรียญ ตรงนี้ชิดขอบเหรียญเห็นไหมฮะ ตรงนี้ห่าง มีเนื้อที่เหลือห่างจากขอบเหรียญเนี่ย แล้วก็มาชิดห่าง จะเป็นรูปมันจะเป็นรูปคลื่นนะมันจะไม่กลมเหมือน เหรียญของเกจิองค์อื่น ศีรษะหลวงพ่อเนี่ยแคปได้นะครับเนี่ย เส้นผม จะ เป็นหยักๆคมๆแบบนี้ เส้นผมหลวงพ่อ โอเคครับ เหรียญ พระครูสังวัดอินปี 2518 เป็นเหรียญที่ดีนะครับ เนื้อหามวลสารเนี่ย ใช้ชนวนมวลสาร ที่ดี มีชนวนของ พระกิ่งพระหล่อต่างๆแล้วก็ โลหะทองแผ่นยันที่เกจิอาจารย์ ดังๆยุคนั้นที่จารแล้วก็มารวมผสมหล่อ เทแล้วก็ไปทำเป็น พระรุ่นนี้แล้วก็จะมี พระเนื้อผง อีกรุ่นหนึ่งที่ทำในวาระเดียวกันเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ